เพื่อนแนะนำมาค่ะ แล้วก็เห็นเพื่อนทำแล้วก็พอใจผลงาน แล้วก็พยายามหาในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เห็นเพื่อนทำมาก็สวยนะ มาทำที่นี่ดูดีกว่า หมอก็บอกว่าเออ ยกคิ้วไหม เราก็เลยสงสัยว่าจะยกทำไม ฉันจะมาทำตานะ ฉันไม่ได้มาทำคิ้ว อันนี้เราก็เลย อ่าหมอก็เลยบอกว่าอ่ะไหนลองลองดันคิ้วขึ้น แล้วจะดูว่าเราจะทำให้เราเห็นชั้นตาเยอะขึ้น เออมันก็จริงฮะ ใช่ หลังจากนั้นก็ตัดสินใจทำเลย
ใจมายกคิ้วคืออะไร
ไม่เข้าใจเลยค่ะว่าอะไรคือยกคิ้ว แล้วก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกจากที่หมอเสพูดเนี่ยค่ะ เอ่อหมอเสก็อธิบายให้ฟังก็ก็ยังไม่เข้าใจก็ เอ่อพยายามหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ ทำให้เราเข้าใจว่า ทำการยกคิ้วคือการที่ทำให้เราเห็นชั้นตายกหนังตา ยกหนังหนังตรงศีรษะเนี่ยค่ะขึ้นทำให้เราเห็นชั้นตาชัดขึ้น คิดว่า ควรควรจะทำตาเพิ่ม อันนี้คือคิดเอาเอง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมั่นใจในฝีมือฝีมือคุณหมอด้วย ค่ะ หลังจากนั้นก็โทรมานัดเลย พี่หนูขอทำตา คือหมอดูแลดีมากค่ะ ลืมหมอก็บอกว่าให้ลุกขึ้นมามองกระจก คือตอนแรกที่เห็น
ครั้งแรก
เฮ้ย
ดูชั้นตา
อะไรเนี่ย คือสวยมาก หมอยังบอกว่าสวยมาก สวยมาก <laughs> แล้วแบบเฮ้ย สวยจริงๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเดินไปที่ห้องพักคนไข้นะคะ เออแล้วทีนี้พนักงานก็เลยเอาแพ็คเย็นมาให้ แล้วทีนี้อ่ามีมีลูกคนไข้ที่เขารอทำ Thermage อยู่ เขาบอกว่าทำไมต้องใช้แพ็คเย็นด้วยหรอ จะทำ Thermage อ๋ออ่าพนักงานบอกว่า อ๋อ ไม่ใช่น้องเขาทำตามมา เฮ้ย เหมือนไม่ได้ทำเลย ก็แบบ เฮ้ย พี่จริงเหรอ มันเหมือนไม่ทำจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เขาแบบรู้สึกดีใจมากอะว่าแบบ เฮ้ย รู้อย่างเงี้ย ยกคิ้วตั้งนานแล้ว เราก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ ยกคิ้วมันต้องมีพื้นที่ใน อ่าทำตาเนี่ยมันต้องมีพื้นที่ในการ เอ่อ ช่วงมี space ในการที่จะทำนะ ก็เลยโอเค สึกแบบ ประทับใจแล้วก็ เอ่อ ตั้งแต่วันวันแรกที่ทำเลยค่ะ แล้วก็ตอนที่ยังบวมอยู่บอกว่าไม่อยากให้หายบวมเลยอะอยากให้เป็นอย่างเงี้ยแต่พอพอค่อยๆยุบลงก็คือสวยขึ้นเรื่อยๆ ก็คือดูดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ ถึงไม่แต่งไม่แต่งหน้าเนี่ยก็คือ ดูดูเด็กลงเยอะเลยค่ะ
แล้ว feedback
ค่ะ ไม่ใช่ว่า มาทำตาแล้วจะสวยเลย มันมันต้องมีองค์ประกอบอื่นด้วย เรื่องคิ้วเนี่ยสำคัญค่ะ สัก สิบสองวันได้ค่ะ สิบสอง สิบสามวัน ก็ ดีมากค่ะ happy สุดๆ ยังแบบโหขอบคุณคุณหมอมาก ขอบคุณมากที่ได้มาเจอที่คลินิกนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ เอ่อแนะนำเรามาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ